ทุกคนเคยฝันอยากมีรองเท้าที่เดินได้เองบ้างไหมครับ ผมก็เคยนะ สมัยเด็กๆ ผมอ่านนิทานเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับรองเท้าวิเศษที่วิ่งได้เอง มันวิ่งเร็วมาก เร็วกว่ารถไฟความเร็วสูงเสียอีก วันหนึ่ง ผมไปเจอของเก่าๆในห้องใต้หลังคาบ้าน และแล้วผมก็เจอมัน กล่องไม้เก่าๆ ข้างในมีรองเท้าหนังคู่หนึ่ง มันดูเก่ามาก แต่แปลกๆ มันดูมีชีวิตชีวา ผมลองสวมมันดู และปัง มันวิ่ง มันพาผมวิ่งไปทั่วบ้าน เร็วมาก ผมหัวเราะสนุกสนาน มันวิ่งไปตามทางที่ผมคิด ไปห้องนอน ไปห้องครัว ไปสวนหลังบ้าน แต่แล้วสนุกอยู่ได้แป๊บเดียว รองเท้าคู่วิเศษก็หยุดวิ่ง เหมือนแบตหมด ผมเก็บมันไว้ดีๆ ตั้งแต่นั้นมา ผมก็ยังไม่เจอรองเท้าวิเศษอีกเลย แต่ความทรงจำวันนั้นมันสนุกและน่าตื่นเต้นมาก มันสอนผมว่า บางครั้งสิ่งมหัศจรรย์ก็อาจซ่อนอยู่ในที่ที่เราไม่คาดคิด และความฝันบางอย่างก็อาจเป็นจริงได้ แม้เพียงแค่ชั่วขณะหนึ่งก็ตาม